มาต่อกันนะคะสำหรับ ONET ป หก ชุดที่ สี่ นะคะ ตรงนี้จะมาต่อกันในหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งจะมาอยู่ในข้อที่ ยี่สิบเก้า กันแล้วนะคะสำหรับข้อ ยี่สิบเก้า นะลูกนะ จะเป็น passage นะคะ สั้นๆมาให้อยู่ประมาณ สี่ บรรทัดนะคะ แล้วก็มีโจทย์ที่ถามคำถามอยู่ตำแหน่งล่างสุดของ passage นี้นะคะ ทีนี้นะคะลูกดูนะคะว่าเขาถามเราว่าอะไร เพื่อที่เวลาเราเห็นจากโจทย์ที่เขาถามแล้วเนี่ยจะได้นำไปหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ไวขึ้นเร็วขึ้นนะคะ โอเค ในข้อที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย เด็กจะเห็นว่ามี description ตรงนี้ลงมานะคะ แล้วโจทย์ถาม which picture best matches with the description above นะคะ which picture best match ก็คือรูปไหนนะคะ which picture คือรูปไหน รูปไหนที่สามารถที่จะนำไป match นะคะ กับ description above ก็คือคำอธิบายด้านบนนะคะ ที่มันแบบ best match ก็คือเหมาะสมที่สุด match ที่สุดนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าจาก description ข้างบนแล้วก็จากรูปนะคะ the first the second third fourth สี่รูปนี้นะคะ เนี่ยที่เราเห็นตรงนี้นะคะ สี่รูปนี้รูปไหนใช้อธิบายได้ดีที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะคะ โดยที่เราขึ้นไปดูที่อ่า passage ตรงนี้ก่อน ครูขออนุญาตขยายตัวหนังสือนะคะ โอเค let's start. ดูนะคะในข้อ ยี่สิบเก้า เขาให้อะไรเรามา The world has seven continents. Continents ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของทวีปนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงทวีปกันอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะอ่านต่อ ขออนุญาตเขียนก่อนเผื่อว่าจะช่วยให้เด็กนะคะ เวลาที่ฟังครูไปแล้วก็วิเคราะห์ไปก็อาจจะพอแบบรู้สโคปได้นะ The world has seven continents. North America, South America, Europe, Africa, Asia, Australia, and Antarctica. Some continents have an area close to the equator, such as Asia and Africa. Humans live uh, human live in all continents except Antarctica, which is marked three in the map. อ่าสังเกตไหมคะ เราอ่าน scanning มาทั้งหมดเราจะพอทราบว่ามันเป็น world map นะคะ เป็นแผนที่โลก ทีนี้ the world has seven continents ก็คือในโลกของเรานะคะ โลกใบนี้ของเราเนี่ย ประกอบไปด้วยทวีปทั้งหมด seven continents ก็คือ เจ็ด ทวีปนะคะ เจ็ด ทวีป ซึ่งประกอบด้วยทวีปอะไรบ้างคะ Consist ไปด้วย North America อ่าอเมริกาทางด้านเหนือก็คืออเมริกาเหนือนะคะ North America South America มันจะมา มันจะอยู่ด้านบนด้านล่างต่อกันเลยนะคะ North อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้นะคะ ยุโรปนะคะ ยุโรป Africa Asia Australia and Antarctica ดูนะคะ นี่นะ one two three four five six and seven นะคะ seven continents ทวีปทั้งหมดนะ Some continents have an area close to the equator equator ก็คือเส้นศูนย์สูตรนะคะ เขาบอกว่า some continents ก็คือบางทวีปนะลูกนะ มีอยู่บางทวีปที่ area close ก็คืออยู่ใกล้นะคะ area close to the equator ก็คืออยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตร such as Asia and Africa อ่ะอย่างเช่นอะไรคะ ยกตัวอย่าง such as Asia and Africa นะคะ ก็อย่างเราเนี่ย Thailand ก็อยู่ที่เอเชียนะคะ Asia and Africa จะ close to the equator นะคะ อยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตร Humans live in all continents. Human live นะคะมีผู้คนสิ่งมีชีวิตผู้คนเนี่ยอาศัยอยู่ในอะไรคะ all continents all continents ก็คือทุกทวีปเลย all continents อยู่ทุกทวีปมีมี humans นะคะ มีผู้คนอาศัยอยู่หมด except except ยกเว้นอะไรคะ Antarctica which is marked three Antarctica ก็เป็นทวีปหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่า human live in all continent มีทุกทวีป แต่ยกเว้นที่ Antarctica ไม่มีนะคะ which is marked three in the map ทีเนี้ยมันก็จะมีคีย์คำว่า which is marked three in the map แสดงว่ามันก็คงต้องแสดงถึงเรื่องของตรง except นี่นะคะ except นะคะ except except Antarctica แล้วสังเกตไหมลูกมีเครื่องหมายคอมมานะคะ which which นี่แปลว่าซึ่ง ซึ่ง is marked three ก็คือถูก mark ไว้นะคะ which เนี่ยถูก is mark mark ไว้ที่เลขอะไร เลข สาม มันก็แสดงตัวตนให้เราเห็นว่า Antarctica ก็คือในแผนที่จะกลายเป็นหมายเลขอะไรคะ หมายเลข สาม นั่นเองนะลูกนะ อ่ะ ดูนะคะ ทีนี้เขาบอกให้ไปดูว่ารูปไหน match สุด วิธีการก็คือเมื่อเราเห็นรูปแบบนี้แล้วเนี่ย หนูมองหนูก็จะเห็นแล้วเรามันเป็นเอ่อ world map นะคะ เป็นแผนที่โลก ทีเนี้ยทุกแผนที่เลยนะ ก็จะมีลักษณะคือมีรูปนะคะ มีรูปแผ่นดิน มีรูปอ่า land ที่เป็นแผ่นดิน มีรูป ocean ที่เป็นมหาสมุทรอยู่ในแผนที่ ซึ่งก็จะถูกแบ่งไปเป็นโซนที่เป็นแผ่นดินนะคะ แล้วก็มี ocean มีมหาสมุทรไปอะไรไป แล้วก็จะเขียนให้เห็นถึงอะไรคะ ถึงเอ่อส่วนของ continent นะคะ ที่เป็นทวีป ทวีปนะ อย่าง choice ที่ หนึ่ง กับ สามเนี่ยจะเขียนเป็น name เป็นชื่อขึ้นมา choice ที่ สอง กับ สี่ จะเป็นเอ่อตัวเลข นะคะ จะเขียนเป็นตัวเลขนะลูกนะ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็อย่าโดนหลอก เวลาอ่านออกมาแล้วเนี่ย หนูสังเกตให้ดีทั้งหมดที่เราเล่ามา The world has seven continents ทั้งสี่รูปที่ทุกคนเห็นตรงนี้ ล้วนแล้วแต่เล่าเป็นภาพออกมาให้เราเห็นว่ามันคือ world map ที่เป็นไงคะ World has seven continents ทุกรูปเลยนะ มีเจ็ดทวีปหมดนะคะ ทุกรูปนะมีเจ็ดทวีปหมด ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะให้เราไปดูประโยคแรกที่เขาให้มา The world has seven continents เนี่ย โลกมีอยู่เจ็ดทวีป ทุกข้อเนี่ย แสดงออกมาหมดเลย ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหม นี่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ค่ะ สี่ก็เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดทวีปหมด ดังนั้นสำหรับประโยคแรกของเนื้อเรื่องเนี่ย has seven continents ไม่ได้ชี้ขาดว่าเป็นรูปไหน เพราะทุกรูปวาดออกมาเป็น seven continents ทั้งหมด มีเจ็ดทวีปทั้งหมด ให้นักเรียนสังเกตดู จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นยังไม่มีรูปไหนที่ชี้ขาดได้เลยนะ ทีนี้ก็เล่าต่อไปว่า เขาพูดถึงชื่อของทวีปต่างๆ เล่าเล่าเล่ามา ทีนี้ก็มาถึงคำว่า some continent have area close to equator such as Asia กับ Africa ก็เป็นการเล่าอีกท่อนหนึ่งว่า และบางทวีปก็อยู่ close to the equator ก็คือใกล้เส้นศูนย์สูตร อย่างเช่นเอเชียและแอฟริกา พอเราไปพิจารณาจากรูปภาพ รูปที่หนึ่งก็มีอะไรคะ เส้นศูนย์สูตร ก็เลยชัดเจนว่าสำหรับรูปที่หนึ่งใช่ มีเส้นศูนย์สูตร แล้วก็ทำให้เราเห็นอะไรคะ เห็นเอเชีย เห็นแอฟริกา ใช่ค่ะ มัน close to equator ก็คือใกล้เส้นศูนย์สูตรเนาะ แต่รูปอื่นไม่มีเส้นศูนย์สูตรก็จริง ดูนะคะ ไม่มีก็จริง แต่ยังไงลูก แต่ทุกคนจะทราบอยู่แล้วว่า เมื่อเราได้แผนที่มา แผนที่มา เส้นศูนย์สูตรย่อมมีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเล่า เพราะว่ามันเป็น fact มันเป็นความเป็นจริงนะคะ อ่ะ ดังนั้นตรงนี้ก็ตัดออกไปนะคะ ไม่ได้มาเป็นตัวช่วยพิจารณาอะไรเลย ไปดูต่อสำหรับส่วนต่อไป เขาบอกว่า Human live in all continents ทุกทวีปมีคนอาศัยอยู่หมด ดูส่วนต่อไปนะ except and Antarctica which is mark three เขาบอกว่าอยู่อาศัยอยู่หมดเลย ยกเว้นที่ไหน แอนตาร์กติกา ยังไม่จบนะคะ ดูต่อ ไม่พอนะ อะไรอีก which is mark three ดังนั้นรูปไหนคะที่โชว์ว่ายกเว้นแอนตาร์กติกา และในแผนที่จะเขียนเป็นอะไรเนี่ย in the map เขียนเป็นเลขอะไร เลขสาม เด็กๆก็ต้องมีความรู้ขั้นต้นค่ะว่าแอนตาร์กติกาคืออะไร แอนตาร์กติกาอยู่ทางส่วนไหนของโลกคะ ดูจากรูปที่หนึ่ง เห็นไหม ตรงนี้ North America อ่ะครูขยายรูปให้ดูนะคะ อันนี้ North America นี่ South นะคะ อันนี้เป็นเอเชีย ถ้าวิ่งอ้อมแผนที่โลกไปนะคะ ฟืด วิ่งไป วิ่งอ้อมโลกไปเนี่ยนะคะ โลกเราเป็นกลมๆใช่ไหม วิ่งจากเอเชียผ่านแปซิฟิกไปก็จะเข้าไปที่อเมริกานะคะ ตรงนี้เป็นยุโรปนะ ยุโรปอยู่ด้านบนนี้ แล้วก็แอฟริกาอยู่ตรงส่วนสุดตรงนี้ใช่ไหมคะ ออสเตรเลียอยู่มุมนี้ ทุกคนจะทราบว่าแอนตาร์กติกาคือขั้วโลกทางใต้นี่เอง โอเคไหมนะ เป็นทางใต้นี่เองนะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆก็จะพอนึกภาพแผนที่โลกออกว่าแอนตาร์กติกาจะเป็นทวีปทางนี้นะคะ ไม่มีคนอาศัยอยู่นะคะ อ่ะ choice ที่หนึ่งแอนตาร์กติกามีค่ะ แอนตาร์กติกามีค่ะ choice ที่สองมีไหมคะ มีค่ะ แอนตาร์กติกาก็ต้องอยู่ในแผนที่โลกแบบนี้แหละ ด้านล่าง เขาแค่ไม่เขียนชื่อมา รูปที่สี่แอนตาร์กติกาอยู่ไหนคะ อ่ะ ในเมื่อทุกคนทราบแล้วว่าแอนตาร์กติกาอยู่ด้านล่าง ด้านล่าง รูปที่สามก็ย่อมอยู่ด้านล่างค่ะ และรูปที่สี่ก็ย่อมอยู่ด้านล่างค่ะ แอนตาร์กติกาอยู่ด้านล่างอยู่แล้วนะคะ ทีนี้รูปไหนล่ะที่มันจะสอดคล้องที่สุด กลับขึ้นไปดูที่เนื้อหาบรรทัดสุดท้ายค่ะ Except Antarctica which is marked three in the map แอนตาร์กติกาต้องเขียนเป็นเลขอะไรด้วยสำหรับข้อสอบข้อนี้สำหรับข้อสอบข้อนี้แอนตาร์กติกาจะอยู่ในเลขอะไรคะ เลขสามนี่แหละลูกนี่แหละค่ะ อ่ะครูเขียนให้ดู นี่คือ key คำตอบ ที่ใช้ตอบในข้อ ยี่สิบเก้า ว่าเล่าให้ฟังว่าทุกที่ทุก continent เนี่ย all continent เนี่ยมีแบบว่า human live in หมดนะคะ ยก except Antarctica แน่นอนเราทราบ แต่สำคัญคือ Antarctica จะต้อง which is marked three อยู่ในเลขสามด้วย เพราะฉะนั้นต้องหาข้อสอบ ขอโทษค่ะ ต้องหาคำตอบที่โชว์เลขสามให้เราดู แอนตาร์กติกาเลขสาม ข้อหนึ่งไม่มีเลขสามเขียนแค่แอนตาร์กติกาสำหรับ choice ที่หนึ่งจึงไม่ใช่คำตอบนะคะ choice ที่สามเช่นกัน เขียนแต่ตัวหนังสือมาหมด ไม่มีเลขสามมาให้สำหรับแอนตาร์กติกา choice ที่สามก็ไม่ใช่เช่นกันหนึ่งกับสามถูกตัดทิ้ง เหลือเพียงเลขสองและสี่นะคะ จากเนื้อหาที่เราอ่านด้านบนนั้น which is mark three แอนตาร์กติกาอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งข้อที่สองเนี่ยเขียนเลขหนึ่งอย่างนี้ได้หรือไม่ ในเมื่อเขาสั่งเป็นเลขสามตำแหน่งนี้ก็ต้องเขียนเป็นเลขสามเท่านั้นหนึ่งจึงทำไมคะหนึ่งจึงทำไมคะหนึ่งจึงผิด เห็นไหมคะตำแหน่งนี้เขาเขียนเลขหนึ่งมาผิดใช่ไหมอ่ะครูเขียนโยงเลขให้ดูนะคะ ที่ถูกต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ choice ที่สี่เนี่ย เขาบอกว่า Antarctica which is mark three Antarctica which is mark three เอาครูไฮไลท์สีแดงให้เห็นอีกชัดๆ เห็นไหม เลขสามต้องอยู่ตำแหน่งแอนตาร์กติกา ซึ่งคำตอบต้องมาตอบข้อที่สี่ เห็นไหมคะ แอนตาร์กติกาต้องอยู่ด้านล่างนะ คำตอบเป็น choice ที่สี่นะคะคำตอบรูปที่สี่นะลูกนะ อ่ะดูอีกชัดๆนะคะ เห็นไหมเราทราบเนาะเป็นแอนตาร์กติกา แต่เบอร์เขาบังคับเป็นเลขสามไง เกิดเขาบอกให้เขียนเลขหนึ่งขึ้นมาน่ะ สำหรับอันนี้ก็คงถูกไปแล้วนะคะ แต่เขาบังคับให้เขียนเลขอะไร เลขสาม คำตอบจึงเป็น choice ที่สี่ ไม่งงนะคะ อ่า ตรงนี้เป็นแอนตาร์กติกานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามสิบในข้อ สามสิบ นะคะ เป็น dialogue ของ เอริก้า กับ แพทริก นะคะ เขาสนทนากัน เกี่ยวกับ my laptop is down could you give it a check could you give it a check เป็นการแนะนำให้ทำไมคะ คุณลองเอามันไปเช็คดูสินะ เอริก้า บอกว่า my laptop is down เกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดอะไรขึ้น เด็กๆไฮไลท์คำว่า down ไว้นะคะ down ปกติแล้วเนี่ย down จะแปลว่าอะไรลูกปกติแล้วนะคะ โดยปกติแปลว่าอะไรจ๊ะ ปกติแปลว่าลงนะคะ ไม่ใช่ลุง แต่ถ้าทำไมคะ เมื่อมันมาอยู่กับ แต่ถ้าอยู่กับอะไรคะ คอมพิวเตอร์ครูขอเขียนย่อนะคะ คอมไปยาน้อย แต่ถ้าอยู่กับคอมพิวเตอร์เป็นยังไง มันจะแปลว่าอะไรทันที มันจะแปลว่าขัดข้องทันที นะลูกนะ อันนี้ต้องทราบนะคะ down แปลว่าลง แต่พอไปใช้กับคอมพิวเตอร์ขึ้นมาก็จะกลายเป็นขัดข้องทันทีนะคะ จะแปลว่าขัดข้อง ดังนั้น my laptop is down ไม่ได้แปลว่า laptop กำลังลงนะคะ แต่แปลว่า laptop เกิดอะไรขึ้นคะ ขัดข้อง เด็กๆคะ ปกติเวลาเราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์แยกกับเคสอยู่อะค่ะ ที่ว่าแยกตัวมอนิเตอร์จอ แล้วก็ตัว เคสที่ว่าเป็นกล่องด้านข้างคอมพิวเตอร์แล้วก็ข้างล่างเป็นแป้นพิมพ์นั่นคือ พี ซี นะคะ ส่วนที่เราเอามาใช้กันแบบตั้งโต๊ะเนี่ย ที่ว่าเอ็ดขอโทษค่ะที่เราหิ้วใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนได้เนี่ย ที่ส่วนใหญ่คนไทยเรียกโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเนี่ย จริงๆเขาเรียกว่าแล็ปท็อปนะคะแล็ปท็อปเพราะว่าโน้ตบุ๊กก็คืออะไรลูกโน้ตบุ๊กคือคือสมุดเล่มหนึ่งนะคะโน้ตบุ๊กคือสมุดเล่มหนึ่งนะลูกนะโน้ตบุ๊กอ่าแล็ปท็อปก็คือตัวคอมพิวเตอร์กระเป๋านะคะที่พกพาได้นั่นคือแล็ปท็อป My laptop is down แสดงว่าเกิดปัญหาขัดข้องเกี่ยวกับแล็ปท็อปเกิดขึ้นแพทริกจะทำยังไงคะ เมื่อเพื่อนบอกว่า could you give it a check ช่วยเอามันไปเช็คหน่อยนะคะ choice ที่หนึ่ง What brand is it brand คือยี่ห้อค่ะ What brand is it เออมันยี่ห้ออะไรอ่ะ <laughs> คือเครื่องเพื่อนกำลังมีปัญหา คุณช่วยเอามันไปดูหน่อยได้ไหม What brand is it เครื่องยี่ห้ออะไรอ่ะ มันใช่เวลาถามเพื่อนกลับไหม ไม่ใช่นะคะ choice ที่สอง I'm afraid I can't. I'm busy right now. โอ้ ฉันเกรงว่าฉันจะไม่สามารถดูให้ได้สิ เพราะว่า I'm busy right now ฉันกำลังยุ่งอยู่นะคะ choice ที่สาม Mine is down too โอ้ย mine ในที่นี้คืออะไรคะเนี่ย Mine เนี่ยเป็น possessive pronoun นะคะ มีค่าเท่ากับ my laptop นะคะ ก็คือสองอันนี้รวมร่างกันค่ะ my laptop รวมกันเป็น my ที่แปลว่าของฉัน ของฉันที่เป็นที่รู้กันว่าพูดถึงแล็ปท็อปนั่นเองนะคะอ่ะ mine is down too ของฉันก็ down เช่นกัน ของฉันก็ขัดข้องเช่นกันนะคะ That's terrible โอ้ย แย่มากเลยนะคะ มันแย่มาก Mine is down too. That's terrible. ของฉันก็ขัดข้องแย่มากเลยนะ choice ที่สี่ Is there anything wrong? เอ่อ มีอะไรบางอย่างผิดปกติใช่ไหม อันนี้ตอบไม่ตรงคำถามนะคะ คำถามบอก my laptop is down กำลังขัดข้อง Could you give it a check? คุณเอาไปดูให้หน่อยได้ไหม จะไปถามยี่ห้อคืน จะไปบอกว่าของฉันก็พังแย่มาก หรืออันที่สี่บอกมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่ใช่คำตอบที่ตรงคำถามเลยสำหรับการตอบคำถามตรงนี้ขึ้นต้นด้วย could เนี่ย could you give คือคุณแบบรบกวนช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหม ถ้าเราจะตอบได้ก็บอกว่าได้ค่ะ นะว่า yes I can หรือ yes I could เลยก็ว่าไป แต่นี้บังเอิญว่าไม่น่าได้ก็เป็นอะไรคะ I'm afraid I can't. I'm busy right now เป็นการบอกถึงว่าเอ่อเป็นการปฏิเสธอย่างสุภาพนะคะ ก็คือแบบตัวเองกำลังยุ่งอยู่เนาะ I'm busy right now แล้วก็ I'm afraid I can't ฉันเกรงว่าฉันจะไม่ได้อะสินะคะอ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ที่โอเคเลยสำหรับตรงนี้ ครูก็แนะนำให้ตอบข้อที่สอง นะคะ I'm afraid I can't. I'm busy right now นะคะ โอ้ ฉันเกรงว่าจะไม่ได้นะสิ เห็น could กับ can ไหมนะคะอ่ะสำหรับ สามสิบ ข้อตรงนี้นะคะ ใครเสร็จสรรพแล้วนะะเตรียมตัวนะคะที่จะไปต่อในส่วนที่เป็น part two choose the best answer for A B C ให้ดีนะคะ ตรงนั้นจะเป็นเป็น part two เป็นตอนที่ สอง เดี๋ยวเราจะไปพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ